ขอยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่กิจกรรมวันตรุษจีนของระดับชั้นอนุบาลค่ะ
ทันใดนั่นเอง เจ้าเหนียนก็เดินทางเข้ามาถึงในหมู่บ้าน
เฮ้อ เฮ้อเฮ้อเฮ้อ 好好好อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตากันเชียวนะ วันนี้ล่ะ พวกเจ้าทั้งหลายจะต้องกลายมาเป็นอาหารของข้า
ฝันไปเถอะเจ้าสัตว์ประหลาดชั่วร้าย พวกข้าไม่กลัวเจ้าหรอก เอาละทุกคนลงมือได้
โอ้ยเจ็บปวดเหลือเกิน โอ้ยข้าไม่ไหวแล้ว
พร้อมกับผลไม้มงคลอย่างแอปเปิ้ล 苹果平平安安 ขอให้ทุกคนมีแต่ความปลอดภัยตลอดทั้งปี นางแบบนายแบบโบกมือให้เพื่อนๆเราหน่อยเร็ว เดินมาคนต่อไป你叫什么名字เจแปนค่ะ เจแปนครับ ขอเป็น水果一种水果ขอผลไม้หนึ่งชนิดครับ ที่อยู่บนชุดแฟชั่นโชว์เมื่อกี้มี苹果มี西瓜ไปแล้ว มีอะไรอีกนะ
橘子。
橘子橘子是什么意思呢
ส้ม
ส้มมีไหมคะเด็กๆมีดังนั้นก็ได้รับอั่งเปาเลยเก่งมากเข้ารอบ
ยกมือ พี่พุทธแอปเปิลภาษาอังกฤษว่าอะไรคะ ดังๆใช่ไหมคะ ตบมือเพื่อนหน่อยค่ะ อุ๊ยจะหมดแล้วจะหมดแล้ว